สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับไปนี่ครับลุยครับนะลุยครับ ก็นัดทนายไว้ที่หน้าศาลนะพี่ครับ9 โมงเนาะ ก็เดี๋ยวไปหาทนายก่อนแล้วก็เดี๋ยววันนี้นะครับรู้เรื่องกัน คือวันนี้ FC ครับนะท่านชาญชัยไม่ได้มาครับ วันนี้เป็นการสืบนะครับ นักวิชาการนะครับ นะครับคือท่านชาญชัยไม่ได้มาครับเช็คสายรายงานมาแล้วว่า เช็คแล้วครับว่าท่านไม่ได้มานะครับ ก็จะเป็นการสืบนะครับ นักวิชาการที่ประเมินทรัพยากรนะครับ ก็วันนี้นะครับก็มาชี้แจง FC คนเนาะว่าท่านชาญชัยไม่ได้มานะครับ วันนี้ก็เป็นการสืบพยานแพ่งนะพี่ครับ เราก็จะไปรอ ลุ้นกันครับว่า จะเป็นยังไงจะอะไรยังไง เดี๋ยวจะอัปเดตให้ FC ได้ฟังเป็นระยะระยะนะครับ FC วันนี้สืบพยานนะครับ เป็นนักวิชาการนะครับ ประเมินความเสียหายนะครับ ที่ดินนะครับนะ พวกแร่ธาตุต่างๆนะครับ วันนี้นะครับนะก็น่าจะไม่นานหรอกครับ น่าจะสืบ ฝั่งอัยการ นะครับ ก็คงจะสืบปากเดียวนะครับ ส่วน ฝั่งนู้นนะครับ ก็อาจจะสืบสองปากหรือเปล่านะครับว่ามีของผู้หญิงคนนั้นแล้วก็เจ้าของที่หรือเปล่านะครับนะเราก็มารอลุ้นกัน นะครับทุกท่าน วันนี้ครับก็คงจะ ดูเด็ดเผ็ดมันครับไปเราไปเดินทางไปศาลกันนะครับ ก็คงจะ ดูเด็ดเผ็ดมันนะครับ อยากเห็นฝีมือทนายนะครับนะว่าเป็นไงบ้างเนาะนะครับนะ เราก็จะรอดูครับว่าวันนี้จะมีการแถกันยังไง <laughs> เราก็รอดูสิครับนะ ก็เป็นกำลังใจให้กันครับ ก็เต็มที่ครับ FC ครับ วันนี้ก็เต็มที่ ก็ บอกว่ามาก็ต้องมาครับ แล้วก็ เดี๋ยวก็จะตามเรื่องหลายๆเรื่องครับนะจะตามเรื่องหลายๆเรื่องก็เดี๋ยว นะครับ ขอกำลังใจจากแม่ๆนะครับนะ FC ทุกคนนะครับ วันนี้คอยอัปเดตนะครับ ที่หน้าศาลนะ FC ครับ นะครับ FC ก็ ไปครับเดินทางไปศาลกัน ขอหัวใจรัวๆ3ดวงครับแม่ๆนะครับ ขอหัวใจรัวๆ3ดวงเนี่ยหาข้าวหาปลากินก่อน ลองท้องก่อนกินโจ๊กให้พี่ครับท้องไม่ค่อยดี ตั้งแต่เมื่อคืนนะคืนก่อนละท้องไส้ปั่นป่วน นะครับ ท้องไส้ปั่นป่วน แล้วเดี๋ยวกินอาหารเบาๆไม่ให้กินอาหารหนักครับ กินอาหารรสชาติจืดๆนะครับ เพราะว่าท้องไส้ไม่ค่อยดี แต่ก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ เมื่อคืนมีพี่ กุสุมาหรือว่าพี่กุสุมามั้งบอกว่าให้กิน ยาหอมตาห้าเจดีก็เริ่มดีขึ้นนะ FC ผมกินยาหอมตาห้าเจดีไปก็เริ่มดีขึ้นนะ โหเมื่อวานนี้บิดแบบท้องมันบิดอ่ะมันบิดทรมานมัน จะปวดอยู่ประมาณ30 วิแล้วมันก็หายไป มันจะเป็นทุกๆ20 นาทีครึ่งชั่วโมง1 ชั่วโมงแล้วมันก็หาย มันเป็นอย่างนี้ทั้งวัน แต่ เมื่อคืนไม่ถ่ายดีขึ้น นะครับ ดีขึ้นแล้วนะครับ อาการก็เริ่มดีขึ้นแล้วก็ นะครับ วันนี้ก็ลุยครับ ลุย นะครับลุยครับทุกคนนะไปกันที่หน้าศาลกันให้กำลังใจกันด้วยสิครับวันนี้ก็จะได้รู้ความจริงกัน นะครับว่าอะไรเป็นอะไรยังไงนะครับนะวันนี้เป็นการสืบพยาน แพ่งครับนะสืบพยานแพ่ง ไม่รู้ว่าจะตัดสินวันนี้เลยหรือเปล่าไม่แน่อาจจะตัดสินวันนี้เลยเพราะว่าหรือไปอีก1 เดือนก็ต้องรอดูครับว่าจะตัดสินวันไหนอะไรยังไงก็ต้องรอลุ้นกันว่า ทางท่านเปานะครับท่าน สั่งไอฟงท่านจะตัดสินเลยไหมหรือว่ายังไงเดี๋ยววันนี้เราได้คำตอบกัน FC ครับนะก็เราจะเข้าไปดู FC ครับเพราะว่า มันมีคนชอบบิดอ่ะ ถ้ามันมีคนพูดความจริงอ่ะถ้ามีคนไม่บิดอ่ะเราก็ไม่ต้องมาหรอกแต่ทีนี้มันเราก็อยากรู้ไงมันมีนักบิดไง ไม่รู้นะใครบิดนะชอบบิดชอบอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมครับขนาดเครื่องบดมะพร้าวยังบิดเลยเข้าใจไหม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาสังเกตการเองนะพี่ครับเพราะว่ามัน นักบิดมันเยอะไงเข้าใจปะ นักบิดมันเยอะเราก็ต้องมาสังเกตการเองต้องมานั่นเองนู่นนั่นเองก็ นะครับ ไม่มาก็ไม่ได้เดี๋ยวคือ บิดกันเยอะนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะได้รู้คำตอบว่า ศาลไคฟงนะครับ มีคำสั่งอะไรยังไงนะครับแล้วก็ ค่าเสียหายเท่าไหร่ อะไรยังไง นะครับเราก็จะรอดูค่าปรับเท่าไหร่ยังไงมันจะได้มี ความจริงเข้าสู่สาธารณะนะครับมีความจริงนะครับ ไม่ใช่ว่ามาบิดกันอะไรกันมันดูแล้วมันไม่ใช่นะครับนะ มันดูแล้วมันไม่ใช่อย่าไปบิดกันเลยนะครับ นะถ้าพูดความจริงกูคงไม่ต้องมาหรอกนะครับแต่ว่าวันนี้มันมีพวกนักบิดนักอะไรก็ต้องมานะครับ ได้อย่างคือเราคือพลเมืองดี นะครับเราในฐานะพลเมืองดีเราก็ต้อง มาสิครับนะ แค่นั้นนะครับสิ ใครจริงใครเท็จนะครับสังคมก็ดูกันเองนะครับนะเวรกรรมมันมีจริงนะ เวรกรรมมันมีจริงนะครับไม่ต้องไปรอชาติหน้าครับชาตินี้นะสิใครทำกรรมดีก็ได้ดี ใครทำกรรมชั่วก็ได้ชั่วนะครับไม่ต้องพูดอะไรเยอะเจ็บคอ นะครับเจ็บคอ นะครับไม่ต้องพูดอะไรเยอะเจ็บคอ นะครับวันนี้ก็มาหาความจริงกัน นะครับเพราะฉะนั้นคือ วันหนึ่งคุณทำคนนู้นได้คุณทำกับเขาได้ วันนี้คุณเจอกับตัวคุณจะรู้สึกยังไง นะครับแล้วคุณเลิกหวังไปเลยนะครับว่า ผมการตีเลยว่าไม่มีหรอกครับ นะครับค่าปรับไม่จ่ายเหมือนใครพูดเมื่อวานนี้ ค่าปรับไม่เสียนะครับ อาจจะให้โพนปวกเข้ากลับไปทำกินเหมือนเดิมไม่มีทางครับ ไม่มีทางเป็นไปไม่ได้นะครับนะ นะครับนะเป็นไปไม่ได้นะครับวันนี้เป็นไปไม่ได้แน่นอน นะครับ แต่ก็ไม่รู้นะว่ามี ใครอะไรยังไงกันหลังมงหลังบ้านอันนี้เราไม่รู้นะ เพราะว่าผู้หญิงคนนี้เส้นใหญ่ นะเอาความสงสารมาเป็นเส้นใหญ่ในนิทานเรื่องนี้ นิทานนะครับนิทานเรื่องสมมตินะเป็นเรื่องสมมติที่ผมเล่ามาตั้งแต่นาทีแรกจนถึงนาทีเนี้ยเป็นเพียงแค่นิทานเป็นเพียงแค่เรื่องสมมติ เพราะฉะนั้นสิครับผู้หญิงคนนี้เส้นใหญ่ไม่รู้ว่าจะมีการ แป๊ะตรงแป๊ะเจี๊ยะอะไรกันหรือเปล่าหลังมงหลังบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับนางถึงกล้าลั่นออกมาเมื่อวานนี้แต่ว่าผมดูทรงแล้ว ไม่มีทางครับ ไม่มีทาง นะครับไม่มีทางครับที่จะเป็นอย่างที่ นางพูดครับ ค่าปรับอาจจะไม่เสียผลปวกอาจจะกลับไปเข้าไปทำกิน อะไรเหมือนเดิมไม่มีทางครับ นะครับผมบอกตรงนี้เลยว่าไม่มีทาง นะครับ คือ บิดอะนักบิดอะเข้าใจปะคือนักบิดประจำตำบล เราก็รู้อยู่แล้วครับว่าคืออะไรนะครับ จะบิดไงให้บิดไปสิครับนะเราเอาความจริงมาคุยกัน นะครับนะ คือผมดูแล้วไม่สำนึก ผมดูแล้วผู้หญิงนี้ไม่สำนึก ไอ้สี่ จากผมดูแล้วนะ ไม่สำนึกเลย พูดง่ายๆคือ ไม่มีความสำนึกอะไรแม้แต่นิดเดียว นะครับผมดูทรงแล้ว นะครับไม่สำนึกก็ต้องจัดไปครับ นะจัดไปครับ นะ เราก็ลุยครับนะโอเคสิครับคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้ขออนุญาตเดินทางครับ นะครับไปเจอที่หน้าศาลครับทุกท่านนะครับนะเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะ